หกนาทีพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าได้ดูแล้วนะอาหารป่า
โอ้โห
เป็นร้อยตัวคุณผู้ชม
ครับ
นอนเรียงรายแบบนี้ตัวเงินตัวทองสิแต่ถามว่าส่งไปไหนใครรับซื้อไปบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ สิบสี่ รางวัลอันทรงเกียรติ ยกระดับคุณภาพมาตรฐานของสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของไทยสู่ระดับสากล รวมทั้งเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว ครั้งนี้เพิ่มรางวัล Low Carbon and Sustainability มุ่งสู่เป้าหมายการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำ พร้อมยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน
คนให้ความสนใจกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น เราได้เพิ่มประเภท Low Carbon and Sustainability ขึ้นมา การประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของปณิธานความตั้งใจนะครับเพราะที่เราต้องการจะเห็นการท่องเที่ยวเรากลับมาในเชิงคุณภาพ สินค้าห่วงโซ่อุปทานการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นมีคุณภาพและความยั่งยืนครับ
เวลา เดินไปข้างหน้าไม่เคยหยุด โลกเกษตร ยิ่งต้องเดินไปข้างหน้าให้เร็วกว่า เราจึงไม่หยุดท้าทายโลกเกษตร เพราะตลอด สี่สิบห้า ปี สยามคูโบต้าพร้อมนำทางทุกคนไปสู่ชีวิตเกษตรใหม่ที่สบายขึ้น เข้าถึงได้ง่ายขึ้น smart ขึ้น เพื่อสร้างนิยามใหม่ให้ทุกชีวิต ไม่หยุดท้าทายโลกเกษตร เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ไม่หยุด สี่สิบห้า ปี สยามคูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
เมื่อเร็วๆนี้ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงจัดแคมเปญ World of Winners แจกตั๋วเครื่องบินไปกลับฮ่องกงเพื่อส่งเสริมการขายในต่างประเทศให้คนไทยรับสิทธิ์ก่อนใครถึง สามหมื่น ใบ โดยผ่านกิจกรรมส่งเสริมการขายของสายการบินที่เป็นพันธมิตรมีคู่รักดาราแบงค์และไอซ์ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ท่องเที่ยวฮ่องกงอีกด้วย
Well, I would like to add that uh, it's about, about the message to the world, also to Thai, Thailand, that Hong Kong's back. Uh, there's no restriction, no quarantine, no test. Hong Kong welcome everyone.
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยวเนื่องจากกรดไหลย้อนกัตทูดูออลยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำสองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจลใช้กัตทูดูออลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยจัดงานมอบรางวัลผู้ปิดทองหลังพระประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่ผู้ทำคุณงามความดีเป็นสาธารณประโยชน์ต่อสังคม มีนายสุทินบัวตูมเป็นประธานจัดงาน พร้อมด้วยนายชยุทธเมธาวิชิตชัย หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ร่วมแสดงความยินดี
วันนี้ดีใจมากเลยที่ทุกคนมาเนี่ยเป็นพวกที่สร้างกุศลทั้งนั้นถือว่าเป็นเกียรติยศต่อวงตระกูลต่อตัวดิฉันมีโอกาสมาร่วมเอาดอกไม้มาจัดที่เวทีตรงนี้นะคะทำโดยไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่เราได้คือความสุขใจ